อรุณสวัสดิ์ทุกคน เกมที่เราจะหยิบมา How to Play วันนี้เป็นเกมที่ เกมเด็ก ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกมเด็กสิ เกมนี้มันเป็น เล้งมันอยู่ตั้งแต่แปดขวบขึ้น แต่ว่าเราว่ามันเป็นเกมสำหรับครอบครัว เออ แล้วทำไมเราถึงชอบติดมันว่ามันเป็นเกมเด็กนี่ เรามาดูหน้าปกเกมนี้กันก่อนเลย นี่เลยเกมนี้ Ghost Fighting Treasure Hunter เออหรือว่าตามล่าหาขุมสมบัติบ้านผีสิงประมาณนั้น แต่ว่าเพอิญกล่องที่เรามีมันเป็นกล่องภาษาน่าจะเยอรมันมั้งเนาะ ก็เลยชื่ออีกแบบหนึ่งนี่ไงที่เราติดชอบเรียกเกมเด็กเพราะว่าเขาได้รางวัลเกมนี้ได้รางวัลสปินเตอร์จาถ้วยฟ้า หรือว่ารางวัลสำเกมแบบสนุกสนานสำหรับเด็กว่างั้นเถอะ เออเกมนี้เล่นได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คนเป็นฝีมือการออกแบบของ Brian Yu ก็ถ้าเล่นสองคนก็จะมี conflict ใหม่ มี ต้อง control ตัวละครเยอะหน่อยเออก็ เกมนี้เป็นธีมเรื่องของตามชื่อเลยคือว่าเข้าไปหาสมบัติในบ้านผีสิง แล้วก็ขนสมบัติกลับออกมา นี่คือธีมของเกมก็คือถ้าขนสมบัติกลับออกมาได้ก่อนที่จะโดนผีหลอก เราก็จะ ชนะ ไปดูวิธีการเล่นเกมนี้กันดีกว่า
เริ่มต้นด้วยการ set up การ์ดที่ใช้สำหรับจั่ว โดยที่การ์ดจะแบ่งออกเป็นการ์ดที่เป็นรูปผีแล้วก็มีตัวหนังสือตั้งแต่ A จนถึง L การ์ด ในการ shuffle หรือการสลับกองการ์ดทั้งหมด การ์ดจั่วเพิ่มสองใบ แล้วก็ทำการ shuffle จั่วเพิ่มสามใบแล้วก็ทำการ shuffle การ์ดประตูสีเขียวล็อก การ์ดประตูสีฟ้าล็อก ในกรณีที่เราเลือกเล่นแบบ basic เราจะใช้การ์ดที่เป็นตัวหนังสือกับ การ์ดที่เป็น shuffle เท่านั้น แต่ว่าถ้าเล่นแบบ advance ก็คือจะใช้การ์ดทั้งหมดรวมกัน เมื่อผู้เล่นเลือก แบบที่ต้องการเล่นแล้วก็ให้ทำการหยิบการ์ด ที่ใช้ มาทำการสลับรวมกัน สมมุติว่าเราจะเป็นการ set up ในแบบที่เป็น advance นั่นก็คือใช้ การ์ดทุกอันมาสลับรวมกัน แล้วให้เอาการ์ดไปวางไว้อยู่ที่กระดาน ถ้าเป็นการ set up แบบ basic เราจะใช้การ์ดที่เป็นตัวหนังสือและการ์ด shuffle เท่านั้น วางผีเริ่มต้นที่กระดาน โดยให้สังเกตว่าตำแหน่งของผีเริ่มต้น จะเป็นตำแหน่งวงกลมที่มีกรอบสีเหลืองๆเขียวๆนี้อยู่ วางเพชรไว้ในห้องที่มีตัวหนังสือมีพื้นหลังสีแดง เพชรแต่ละอันจะมีหมายเลขที่อยู่ด้านหลัง ทำการสลับ แล้วก็วางในห้องที่มีตัวหนังสือที่เป็นพื้นหลังสีแดง วาง hunter ไว้ที่หน้าทางเข้าของบ้านผีสิง ถ้าเป็นเกมที่เล่นสำหรับสองคนหรือว่าเล่นสองคน ผู้เล่นจะต้องควบคุม hunter กันคนละสองตัว แต่ถ้าเป็นเกมเล่นสามคน ผู้เล่นจะใช้ hunter กันคนละหนึ่งตัว เช่นเดียวกับการเล่นสี่คนก็คือควบคุม hunter กันคนละหนึ่งตัว เกมนี้จะเริ่มจากผู้เล่นคนแรกแล้วก็วนไปตามเข็มนาฬิกา โดยที่ใน turn ของผู้เล่นแต่ละคนจะมีลำดับการทำ action ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การทอยลูกเต๋า สอง ให้ดูว่าหน้าเต๋าที่ทอยได้มีสัญลักษณ์รูปผีหรือไม่ สาม การเดิน hunter หรือ Treasure Hunter สี่ เก็บเพชรหรือว่าเอาเพชรออกจากบ้านผีสิง ห้า สู้กับผี การทอยลูกเต๋าให้ผู้เล่นใช้ลูกเต๋าสีขาวในการทอย เมื่อทอยแล้วมีสัญลักษณ์รูปผีให้ทำการเปิดการ์ดจากกองจั่วหนึ่งใบ แล้วให้ดูเอฟเฟกต์ของการ์ดว่าเกิดอะไรขึ้น วางผีหนึ่งตัวไว้ที่ห้อง D-Dog เดินได้สูงสุดตามจำนวนตัวเลขที่อยู่บนหน้าเต๋า สอง ช่องทางที่เป็นทางเดินที่อยู่หน้าห้อง ในหนึ่งช่องจะมีตัว hunter ยืนได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น จะไม่สามารถยืนซ้อนกันในช่องเดียวกันได้ แต่ว่าถ้าต้องการที่จะเดินผ่านก็สามารถเดินได้ โดยนับช่องที่ hunter คนอื่นอยู่เป็นหนึ่งช่องเหมือนกัน ในหนึ่งห้องสามารถยืนอยู่ได้หลายคน ในหนึ่งห้องจะนับเป็นแค่หนึ่งช่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าทอยได้สี่ก็คือเดินได้อย่างลักษณะนี้ สมมุติว่าผู้เล่นทอยได้ห้า จั่วการ์ดไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม ผู้เล่นสามารถเลือกที่จะเดินแค่สาม แล้วก็เก็บเพชร หยุดที่ในตำแหน่งไหนก็จะสามารถเก็บเพชรที่อยู่ในตำแหน่งนั้นได้ สมมุติว่าผู้เล่นทอยได้ห้า หนึ่ง สอง สาม หยุดอยู่ที่ห้องนี้สามารถเก็บเพชรได้ เพชรหมายเลขห้า เมื่อหยุดอยู่ในห้องที่มีผีอยู่ ผู้เล่นจะต้องทำการต่อสู้กับผี มี hunter อยู่หนึ่งคนอยู่ในห้องนี้ ใช้ลูกเต๋าสีดำหนึ่งลูก ถ้าผู้เล่นสามารถทอยได้หน้าเต๋าที่เป็นสัญลักษณ์เดียวกับผีที่อยู่ในห้อง ก็จะสามารถปราบผีตัวนั้นได้ แต่ถ้าในกรณีที่มี hunter อยู่สองคนขึ้นไปอยู่ในห้องเดียวกัน ผู้เล่นจะสามารถใช้เต๋าดำในการต่อสู้กับผีได้สองลูก ถ้าทอยแล้วมีสัญลักษณ์ที่ตรงกันอย่างน้อยหนึ่งอัน ก็จะสามารถกำจัดผีได้หนึ่งตัว ในกรณีที่สู้กับ Haunted Ghost ผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องอยู่ในห้องอย่างน้อยสองคนเพื่อใช้เต๋าสองลูก ถ้าทอยแล้ว ได้เต๋าที่สัญลักษณ์ไม่ตรงก็จะไม่สามารถกำจัดตัว Haunted Ghost ได้ แต่ถ้าทอยแล้วปรากฏว่ามีหน้าเต๋าที่สัญลักษณ์ตรงกันอย่างน้อยหนึ่งอัน ก็จะสามารถกำจัด Haunted Ghost ได้ ถ้าในกรณีที่มี Hunter อยู่แค่คนเดียว จะมีลูกเต๋าดำแค่หนึ่งลูก ซึ่งจะไม่สามารถกำจัด Haunted Ghost ได้ และ Hunter คนนี้ในรอบถัดไปก็จะไม่สามารถที่จะเดินออกจากห้องนี้ได้ ถ้าผู้เล่นอยู่ในห้องเดียวกับ Ghost หรือว่าผีธรรมดา ทอยลูกเต๋า มีรูปผี เปิดการ์ดหนึ่งใบ ทำเอฟเฟกต์ของการ์ด อันนี้เป็นการ์ดในการ shuffle ให้หยิบจากกองทิ้งและกองจั่วมารวมกันแล้วก็ทำการสลับ เดินได้ตามจำนวนตัวเลขที่อยู่หน้าเต๋าก็คือสี่ ผู้เล่นที่อยู่กับผีที่เป็นผีธรรมดาสามารถที่จะเดินหนีผีออกไปได้ หนึ่ง สอง สาม แล้วเมื่อเดินออกมานอกตัวบ้านผีสิงแล้วก็สามารถที่จะ drop เพชรไว้ทางด้านนอกได้ ทอยแล้วมีรูปผีจั่วการ์ดหนึ่งใบ ได้การ์ดที่เป็นตัว C ทำการเพิ่มผีในห้องตัว C เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผีธรรมดาอยู่ในห้องเดียวกันสามตัว มันจะรวมร่างและกลายเป็น Haunted Ghost แต่ถ้าสมมุติว่าในห้อง C มี Haunted Ghost อยู่แล้ว และเราจั่วการ์ดได้การ์ด C เราจะเพิ่มผีหนึ่งตัวไปห้อง C แต่ว่ามันเต็มไปแล้ว เพราะฉะนั้นจาก C ก็จะถูกเด้งต่อไปที่ตัวอักษรถัดไปก็คือ D dog เพราะฉะนั้นจะทำให้ D-Dog มีผีอยู่ สาม ตัว ก็จะกลายเป็น Haunted Ghost ต่อไป แต่ถ้าในกรณีนี้ เมื่อทอยเต๋าได้รูปผีจั่วการ์ดหนึ่งใบ การ์ดที่ได้เป็นการ์ดตัว L ให้ทำการเพิ่มผีไปที่ห้องตัว L แต่ว่าห้องตัว L มี Haunted Ghost แล้ว เพราะฉะนั้นผีตัวนี้จะถูกเด้งต่อ L เป็นตัวสุดท้ายแล้วของเกมนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะ revert กลับไปที่ A Shuffle Card ก็คือการที่จะต้องหยิบการ์ดจากกองทิ้งและกองจั่วทั้งหมดเอามาสลับรวมกัน การ์ดประตูสีฟ้าล็อก นั่นหมายความว่าผู้เล่นจะไม่สามารถเดินเข้าทางที่เป็นประตูสีฟ้าได้ ในทุกตำแหน่งเลย ให้หยิบการ์ดวางไว้ด้านข้างเพื่อจะได้รู้ว่าประตูสีฟ้าถูกล็อกอยู่ จนกว่าการ์ดนี้จะถูก shuffle กลับเข้าไปอยู่ในที่กองจั่ว หรือว่าเปิดการ์ดประตูสีเขียวล็อก สมมุติว่าในรอบถัดมา ผู้เล่นจั่วได้การ์ดประตูสีเขียวล็อก นั่นหมายความว่าตอนนี้ประตูสีฟ้าเปิดแล้ว แต่ประตูสีเขียวจะถูกล็อก ผู้เล่นจะไม่สามารถเดินผ่านทางที่เป็นประตูสีเขียวได้ จั่วสองใบแล้วทำการ shuffle ใบที่หนึ่ง เพิ่มผีที่ห้อง B ใบที่สอง เพิ่มผีที่ห้อง I เสร็จแล้วให้เอาการ์ดทั้งหมดมาทำการ shuffle รวมกัน นั่นหมายความว่าประตูที่ถูกล็อกอยู่ก็จะเปิดออกอีกครั้งหนึ่ง ผู้เล่นก็จะสามารถเดินผ่านได้ตามปกติ จั่วสองใบแล้ว shuffle สมมุติว่าจั่วแล้วเกิดเป็นเอฟเฟกต์ของการ์ดใบใหม่ ก็จะให้ใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบใหม่ทันที นั่นก็คือให้ทำการ shuffle เลยเกมนี้จะจบก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นทำการหยิบเพชรเม็ดสุดท้าย ออกจากบ้านผีสิง ผู้เล่นทุกคนก็จะกลายเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าในกรณีที่เล่นเกมแบบ advance ผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องหยิบเพชรออกจากคฤหาสน์ผีสิงเรียงตามหมายเลขตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง แปด และผู้เล่นจะแพ้ เมื่อมีผีที่เป็น Haunted Ghost ครบทั้งหมด หก ตัว จั่วได้การ์ดตัว H เพิ่มผีเข้าไปที่ห้อง H แต่ว่า H เต็มแล้ว เพราะฉะนั้นก็เด้งไปที่ I มีผีครบสามตัว กลายเป็น Haunted Ghost
เป็นยังไงกันบ้างกับ Ghost Fighting Treasure Hunter หรือว่าเกมล่าสมบัติบ้านผีสิง เออ เกมนี้แม่งเอาจริงก็ จะบอกว่าเกมเด็กมันก็เหมือนที่เราบอกตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่เกมเด็กอ่ะแล้วมันเกมครอบครัวหรือจริงๆแล้วเกมเนี้ยคือผู้ใหญ่เล่นแล้วมันมันสนุกอ่ะมันมันมากเลยแม่งแบบว่าเฮ้ย คือ อะไรอ่ะจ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 บแล้วแต่ก็ไม่จบอีกนิดเดียวคืออีกนิดเดียวก็จะจบแต่ก็ไม่จบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบโอ้โห คือสนุกเออต้องบอกว่าเกมมันก็เป็นดวงเนาะมีมีดวงเรื่องของการทอยลูกเต๋าของการเปิดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ มันเป็นเกม co-op ที่ที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เล่นกันในครอบครัวได้ ก็ลองไปหาเล่นกันดูกับนี่ Ghost Fighting Treasure Hunter